วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน SCB SME กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร 02 722 2222
นักบุกเบิก คือคนที่ใช้ความแข็งแกร่งของใจ ขุดเจาะทุกอุปสรรค ไม่เคยยอมแพ้ให้กับข้อจำกัดใดๆ คือคนที่เอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เอาความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย มุ่งมั่น บุกเบิก ขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ถ้าจะให้ธุรกิจ SME เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลาย ๆ สาขา และ SCB ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า SCB SME
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน SCB SME กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันพฤหัสนี้นะครับสภาก็จะเปิดนะครับก็มีกฎหมายหลายฉบับที่รอการพิจารณา แต่สัปดาห์หน้านะครับร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นต้นตอของความตึงเครียดทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ก็คงไม่พ้นร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับซึ่ง ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันมากนะครับทางฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็เชื่อว่าร่างกฎหมายฉบับนี้กำลังเปิดทางไปสู่ การเอื้อประโยชน์กับ กลุ่มคนที่เกี่ยวพันกับความวุ่นวายแล้วก็อยู่เบื้องหลังความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับก็ทำให้ มีการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะเตรียมชุมนุมใหญ่กัน หลายกลุ่มครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามนะครับว่ามันอาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้ากับฝ่ายมวลชนที่หนุนรัฐบาลอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าล่าสุดก็มีกลุ่มนปชนะครับที่ไปปักหลักอยู่ที่ หน้าสภาแล้วล่ะนะครับเพื่อที่จะมาหนุนกฎหมายฉบับนี้ คุณสุริชัยครับดูแล้ว
ครับ
สถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้ามองในแง่ร้ายนะครับโอกาสที่มันจะนำไปสู่การเผชิญหน้ารุนแรงก็มีสูงเพราะว่า
อืม
ดูเหมือนว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย หลายกลุ่มก็ดูเหมือนว่า ต้องการที่จะใช้ประเด็นนี้แหละ
อือฮึ
เป็นประเด็นแตกหัก
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ที่ไม่ร้ายเกินไปนักนะครับก็อาจจะมองว่าอาจจะไม่เป็นเหตุผลเพียงพอในการที่จะทำให้มันเกิด
อืม
เหตุการณ์รุนแรงที่คนกลัวกันนะครับ
ก็อยู่ที่ว่าฝ่ายที่อยู่ข้างรัฐบาลจะออกมาเผชิญหน้าด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดเพราะว่า
อือฮึ
รัฐบาลเองนะครับถ้าเราได้คุยกับคนในรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับก็พยายามจะบอกว่า ไม่น่าจะมีเหตุการณ์รุนแรง
อืมฮึ
นะครับแต่ก็พูดเป็นในๆเหมือนกันว่าแต่ถ้ามีมวลชนฝ่ายรัฐบาลออกมาเนี่ย ก็ไม่มีหลักประกันรัฐบาลจะคุมได้หรือไม่ได้ยังไงด้วยนะครับ
นั่นสิครับอือฮึ
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าทำให้เกิดคำถามมากมายว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยครับ
อือฮึ
โอกาสที่บ้านเมืองจะอยู่ในภาวะเผชิญหน้ากันนั้นจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับคุณสมฤทัย ผู้สื่อข่าวของเราซึ่งตามเรื่องนี้อยู่นะครับประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างครับเพราะดูจากหลายกลุ่มที่ออกมาเปิดตัวนะครับว่าอาทิตย์หน้าเอาละ บางพรรคการเมืองฝ่ายค้านประชาธิปัตย์นี่ก็ดูเหมือนว่ากระโดดขึ้นเวทีแล้วล่ะบอกว่าจะสู้นอกสภาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดาได้ว่ามันคงร้อนอย่างแน่นอนสัปดาห์หน้านี้
ค่ะ บรรยากาศโดยรวมดูผิวเผิน
ครับ
ดูเหมือนกับว่าน่าจะแรง คือมันร้อนขึ้นแน่ๆ
อือฮึ
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่า ก็มีการประเมินว่าตัวเลขของคนที่จะออกมาที่อาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายสถานการณ์การเผชิญหน้าเนี่ย มันจะมีมากน้อยแค่ไหน ทีนี้วันนี้ทางรัฐบาลเขาแสดงท่าทีชัดเจน
ครับ
ว่าจะใช้พรบความมั่นคง
อื
มาดูแล
ม
คือก่อนหน้านี้มีการพูดกันมา
จะใช้หรือว่าเก็บเอาไว้เผื่อจะจำเป็นต้องใช้ครับ
เขาพูดกันมาวันสองวันแล้วแต่วันนี้ท่าทีชัดเจนก็คือว่าทางสมชเนี่ย
อือฮึ
มีการคุยกับหน่วยงานด้านความมั่นคง แล้วก็คุณภราดรเนี่ย
อือฮึ
ท่านเลขาสมชก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุมบอกว่า ทางที่ประชุมเนี่ยมีมติที่จะนำเสนอ
ครับ
ให้คณะรัฐมนตรีชุดเล็ก
อือฮึ
พิจารณาในวันพรุ่งนี้คือมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็บอกว่า
อือฮึ
ดูจาก ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย
อือฮึ
มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความส่งผลกระทบต่อความสงบและเรียบร้อย
ครับอือฮึ
ของ ภายใน เพราะฉะนั้นคือถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมก็คือว่าก็เสนอว่าเนี่ยอาจจะพิจารณาให้ออกเป็นพรบ
อืม ครับ
คือใช้พรบมั่นคงในวันพรุ่งนี้แต่
อือฮึ
เลขาสมชบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมเล็ก
ครับก็แสดงรัฐบาลก็เป็นห่วงว่าอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น
คือจริงๆแล้วดิฉันยังมองว่ามันเป็นแผนของรัฐบาลที่จะ
นะ อืม
หยิบเอาพรบความมั่นคงมาใช้มากกว่า
ให้เป็นเครื่องมือในการที่จะสกัดหรือปรามม็อบใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินวันนี้เนี่ยมันสวนทางกับสิ่งที่ท่านเลขาสมช
ใช่ค่ะ พูดเมื่อวันก่อน
คุณภราดรพูดมา2 วันที่แล้วนี่เองที่บอกว่าโอ้ยม็อบนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ใช่
อือฮึ
แต่วันนี้คำพูดเขาจะพูดอีกแนวหนึ่งเลยเขาจะบอกว่าเนี่ยมีรายงานข่าวที่มาเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนไหวของหลายกลุ่ม
ครับ
ที่อาจจะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเพื่อ
อืม
ป้องกันไว้ก่อนก็อาจจะมีการเสนอให้ใช้พรบมั่นคงแต่ทั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับทางครม.ในวันพรุ่งนี้
อืม
ซึ่งพรุ่งนี้จะมีท่านรองนายกนิวัฒน์ธำรงก็ทำหน้าที่เป็นประธานก็จะมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือไม่ใช่เต็มคณะเอาเฉพาะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้ามา
ครับ ถ้าประกาศใช้พรบความมั่นคงเนี่ยก็จะทำให้นึกถึงสถานการณ์เมื่อปีที่แล้วตอนเสอ้ายนำนะครับแล้วก็
ตอนเสอ้ายใช่ค่ะ
อืม
มีการประกาศใช้พรบความมั่นคงเหมือนกันซึ่ง ก็นำไปสู่การ ปะทะย่อมๆนะครับก็คือทางตำรวจซึ่งเป็นกองกำลังหลักในการจัดการกับผู้ชุมนุมขณะนั้น ก็ใช้แก๊สน้ำตานะครับและเพื่อสลายการชุมนุม เริ่มแรกด้วยการประกาศพื้นที่ก่อนใช่ไหมครับว่าเป็นเขตที่ห้าม
ใช่ค่ะ
อืม
มีการชุมนุมก็พรบความมั่นคงที่จะใช้ในครั้งนี้ถ้าใช้นะครับก็คงจะมีเนื้อหา
เหมือนกันเหมือนกัน
กับขอบข่ายอำนาจเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือตีกรอบว่าคุณมาประท้วงได้เฉพาะบริเวณนี้
คุณภราดร ใช่ค่ะ
ออกจากบริเวณนี้เราจะใช้พรบความมั่นคงไม่ให้คุณทำ
คุณภราดรพูดไว้ค่อนข้างชัดบอกว่าเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าจะตั้งแต่วันที่1สิงหาเนี่ย คงจะเริ่มมีผู้ชุมนุมมา ซึ่งถ้าเราตีความนิดนึงก็คือว่าแสดงว่าอย่างช้าวันที่1สิงหาเนี่ยคงจะมีการใช้พรบความมั่นคงซึ่งตามข่าวที่ผู้สื่อข่าวเราได้มาก็คือว่าอาจจะเป็นช่วงระหว่างวันที่1ถึงวันที่10แล้วก็
อื ม อืม
อืม
คุณภราดรบอกว่าถ้าจะใช้ก็จะใช้เฉพาะพื้นที่รัฐสภาทำเนียบแล้วก็บริเวณใกล้เคียง
ครับ
เหมือนครั้งที่แล้ว เพื่อให้ทางรัฐบาลเนี่ย ในการหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเอากำลังตำรวจที่สำคัญคือตำรวจเข้าไปในพื้นที่ก่อนคือไปจับจองพื้นที่ไปสกัดไปบล็อกอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
อืม
ครับแล้วทางตำรวจหรือว่าฝ่ายความมั่นคงมีข้อมูลที่ชัดเจนแค่ไหนไหมครับว่าการเคลื่อนไหวที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะ มีบางอย่างที่แฝงมาแล้วอาจจะทำให้เกิดความรุนแรงหรือ ที่ถึงขั้นต้องใช้พรบความมั่นคงหรือเปล่า
คือสิ่งที่คุณ ภราดรให้เหตุผลมาเนี่ยแหละคือบอกว่าประเมินว่าจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมจากหลายแห่งพอสมควร
อืม
คาดว่าอาจจะมีปริมาณมาก
อืม
อย่างที่เราบอกว่าเอ๊ะคำพูดของคุณภราดรนี่ก็ต่างไปจากเมื่อวันก่อนคือเมื่อวันก่อนทางรัฐบาลเขาประเมินออกมาดูเหมือนกับว่ากลุ่ม
ครับ
ครับ
ผู้ชุมนุมไม่น่ากลัว
อืม
แต่ตอนนี้ต้องพยายามบอกว่าน่ากลัวนะเพราะว่าอาจจะต้องเอา ตัวพรบความมั่นคงมาใช้
แต่ผมอ่านแกนนำของฝ่ายที่จะมาประท้วงเนี่ยเขายังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะมาออกมาสักกี่คน
ใช่ค่ะ
พลเรือเอกชัย
ค่ะ
ครับวันก่อนผมอ่านให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกไม่รู้ถ้ามา100 คนก็100 คนผมก็กลับบ้านนอนละอะไรเนี่ย
เออ
ก็สไตล์เสอ้ายคือพล
ครับ
เรือเอกชัยใช่ไหมคะคือก็เห็นว่าก็คือเป็นคนที่สนิทกับเสอ้ายเนี่ยแหละเป็นผู้นำครั้งที่แล้ว
ใช่ ครับ อืมอืม ครับ
คือครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวคนนำแล้วก็เปลี่ยนชื่อแต่ถ้าดูองคาพยพทั้งหมดก็
อืมอืม
องคาพยพเดิม
ครับทีนี้เท่าที่เราประเมินเนี่ยมันจะมีจำนวนมากแค่ไหนสมมติเทียบกับม็อบเสืออ้ายเนี่ยมันจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ
น่าจะน้อยกว่าค่ะ
นั่นสิแล้วทำไมทางรัฐบาลจะต้อง เกิดความหวั่นไหวขึ้นมาหรือว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้ารัฐบาลไม่ป้องกันที่บอกว่าไอ้การป้องกันเนี่ยมันก็คือการสกัด
อืม ใช่
ไปในตัวถ้าไม่ป้องกันเอาไว้เนี่ยเกิดคนมาเยอะ
อืมอืม อืม
ก็ลำบาก
ครับ ครับแต่การที่ประชาธิปัตย์ประกาศว่าจะสู้เรื่องนี้นอกสภาเนี่ยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้ไอ้ทั้ง
อืม ถ้าฝ่ายสภาความมั่นคงแห่งชาติคิดว่าโอ้สงสัยเรื่องนี้ร้อนกว่าที่เราคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้แน่นอน
เอาเป็นเหตุผลแต่ทีนี้คือดิฉันยังดูว่าเอ๊ะไปถามทางประชาธิปัตย์ว่าตกลงจะชุมนุมเมื่อไหร่อะไรยังไงประชาธิปัตย์เหมือนพูดเฉยๆว่าจะสู้ทั้งนอกและในสภาแต่ไม่ได้มีรูปธรรมที่ชัดเจนว่า
ครับ อ่า ครับ อ่า อ่า
มันมาจากคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นหลักมั้งผมว่าน้ำเสียงแกที่
จะไปตรงไหน จากเวทีค่ะใช่ค่ะ
ขึงขัง ที่เวทีขึงขังมากว่าถึงเวลาแล้วเป่านกหวีดละผมจะเป่านกหวีดละ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าประชาธิปัตย์จะออกมาในรูปแบบไหนล่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คุณต้องสู้ในสภา คุณก็ควรจะต้องเล่นบทบาทในสภาถ้าออกมานี่จะนำม็อบเหรอก็ไม่แน่ชัด
ค่ะ
ไม่ชัดเจนว่าคุณสุเทพหมายถึงอะไรตัวเองคล้ายๆกับว่าผมทนไม่ได้ละผมจะต้องออกมาละ แต่จับมือกับกลุ่มที่ออกมาเดินขบวนในฐานะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าในฐานะส่วนตัวก็ไม่ชัดเจนเช่นกัน
ใช่ค่ะก็มีทางกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาล
อือฮึ
อย่างแม้แต่คุณสนธิเองเนี่ยก็ยังมีการพูดว่า ทางประชาธิปัตย์เนี่ยจริงๆควรจะประกาศตัวเป็นผู้นำเลย คือถ้าจะออกมาต้องเป็นผู้นำไม่ใช่ว่าเป็นคนร่วม
อือฮึ
ก็คือเหมือนกับว่าคือณตอนนี้ในส่วนของกลุ่มที่จะออกมาเองเนี่ยมันยังไม่ได้มีความเป็นเอกภาพ
ครับ
ที่ชัดเจน
อืม
ก็มีเพียงกลุ่มเดียวที่ กลุ่มชื่อ กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบ
ครับ
ครับ
ทักษิณนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่กลุ่มคนที่คัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยก็เพราะว่าเขาเชื่อว่ามันจะเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มเท่านั้นเองใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะแม้แต่คุณทักษิณเองก็จะได้ประโยชน์จากร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยจริงๆแล้วประเด็นที่ทำให้ฝ่ายต่อต้านเนี่ยเขามีเหตุผลในการมาชุมนุมเพื่อคัดค้านเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ คืออย่างแรกเลยเนี่ย เขาไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษแบบเหมาร
ครับ
อืม
วมที่ไม่แยกว่าเอ๊ะ
อืม
คนที่ทำความผิดอย่างกรณีเผา กรณีที่เป็นความรุนแรงเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยที่จะให้นิรโทษที่มีการพูดไปถึงเรื่องมาตรา112ที่อาจจะเข้าข่ายได้รับนิรโทษด้วยอันนั้นคือส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการบอกว่าเอ๊ะคุณทักษิณ
อืม
อาจจะได้รับผลการนิรโทษครั้งนี้ด้วยเพราะว่าก็มีการอย่างทางฝ่ายเสื้อแดงเองก็หลายคนก็ออกมาพูดแบบว่าคุณทักษิณไม่ได้เป็นแกนนำนะ
อืม
อืมครับ
เมื่อไม่ได้เป็นแกนนำก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการนิรโทษค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้คุณสุชัยครับผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่เคยอยู่ใน
อืม
คอปนะครับคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติถ้าจำมันได้นะครับที่
ครับดรคณิต
คณิต ณนครนะครับที่ศึกษาสาเหตุที่มาที่ไปแล้วก็มีข้อเสนอแนะ
ณนคร อืม
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ประเทศไทยต้องกลับไปอยู่ในภาวะของการเผชิญหน้าทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ที่น่าสังเกตก็คือว่าสิ่งที่ทางคอปเนี่ยได้สรุปไว้นะครับแล้วก็ลิสต์มาเลยบอกว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าสังคมกำลังเข้าสู่ภาวะเผชิญหน้ายังไงเนี่ย
อืม
นี่เขียนไปเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้สัญญาณทุกอย่าง
ครับ อืม
มันซ้ำอีกแล้วซ้ำรอยอีกแล้ว
อืม
ซึ่งก็หมายความว่าสิ่งที่ทางคอปนำเสนอเนี่ยแทบไม่มีใครที่อยู่ในอำนาจเนี่ยที่สามารถจะทำอะไรได้เนี่ยใส่ใจเลย
ใช่ครับทำรายงานไปแล้วเสนอแนะไปแล้วแต่ว่าไม่มีไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลก็ตาม
ใช่ครับ
ไม่มีใครเชื่อเลยแต่ว่าตอนที่จะใช้กปเนี่ยก็โอ้โหเชียร์ใหญ่ว่านี่แหละ
ก็เลือกเฉพาะบางประเด็นไง
<laughs> ใช่
เช่นอันเยียวยาเนี่ยนะที่เป็นประโยชน์เนี่ยแต่ว่า
อืม
ตัวสถานการณ์หรือว่าปรากฏการณ์ที่อาจจะถือได้เป็นสาเหตุหรือนำไปสู่ไอ้การเผชิญหน้าและการนองเลือดที่เกิดขึ้นมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
หลายอย่างเนี่ยซึ่งเป็นสัญญาณเตือนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มปรากฏเด่นชัดเหมือนกันเปียบเลยกับเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอืม
ซึ่งตัวนี้ก็มีคำถามกันว่าเอ๊ะสังคมไทยไม่เรียนรู้บทเรียนอะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเลยหรือเปล่า
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทั้งรัฐบาลเองกับฝ่ายที่ออกมาคัดค้านนะครับได้ มีโอกาสที่จะ พูดคุยกันหรือว่าลองมองย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องเผชิญหน้ากันเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ย สัญญาณหลายอย่างมันเริ่มเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
อืมค่ะสิ่งหนึ่งที่เวลามีประเด็นเรื่องนิรโทษกรรมหรือว่าเรื่องพรบปลองดองออกมาเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเวทีศาลเสวนา
ครับ
แล้วก็ให้ทางกระทรวงมหาดไทยให้ทางหน่วยงานของที่รัฐบาลมอบหมายเนี่ยไปจัดเวทีแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงก็ไม่ได้เป็นเวทีที่เป็นการพูดคุย ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนจะแก้อะไรยังไงแต่ก็เป็นเวทีกลายเป็นเวทีที่ทางรัฐบาลก็เซตขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะนำไปสู่ไอ้การปลองดองที่แท้จริงได้
ครับ ครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันแทบไม่มีความเชื่อมโยงกันเลยนะครับระหว่างร่าง
อืม
กฎหมายนิรโทษกรรมที่จะเข้าสภากับความพยายามของรัฐบาลในการที่จะจัดเวทีที่เรียกว่า108เวที
ค่ะ
ใช่
เพื่อแสวงหาความเห็นในการที่สร้างความปรองดองเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะมีความพยายามในการสร้างความปรองดองเนี่ย ไอ้ตัวร่างกฎหมายนิรโทษกรรมกับเวทีเนี่ยเนื้อหามันควรจะสอดคล้องกันใช่ไหมครับว่า
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
มันอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ได้
อืม
พูดคุยกันมา
มาแล้วจากเวทีความเห็นแล้วคนส่วนใหญ่เห็นว่าควรจะมีการผลักดันกฎหมายฉบับนี้แต่ว่ามันแทบจะตัดขาดกันเลย
ค่ะ
เพราะเลยไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าไอ้108เวทีของรัฐบาลซึ่งจัดมาแล้วใช้เงินหลายตังค์เหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วมันจะนำมาสู่ ผลลัพธ์อะไรที่ในเชิงที่จะส่งเสริมให้เกิดการปรองดองกันแน่นะครับ
ก็ยังมองไม่เห็นก็ชัดเจนว่าถึงวันนี้ความกลัวของคนทั่วไปว่าอาจจะเกิดเผชิญหน้าก็แปลว่า สิ่งที่ตั้งเวทีมาไม่สำเร็จ ไม่สามารถที่จะประสานความรู้สึกของคนที่เห็นต่างกันได้
หรือว่า
ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องกลับมาเจอเรื่องเก่าอีกประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่าไม่ทราบแต่บรรยากาศมันทำท่าว่ามันเหมือนกับว่าที่เราฝันร้ายกลับมาฝันอีกแล้วฝันร้ายมันกำลังจะมาอีกแล้วครับ
ครับนี่ก็สิ่งที่เราคงต้อง ช่วยกันติดตามอย่างใกล้ชิดแหละครับเพราะว่าผมคิดว่าก็มีเสียงในสังคมซึ่งเราก็เชื่อเป็นเสียงส่วนใหญ่นะที่คงไม่เห็นด้วยกับความเห็นที่มันรุนแรงไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าเสียงแบบนี้มันไม่ค่อยดังในช่วงแบบเนี้ยซึ่งความจริงเป็นช่วงที่มันควรจะได้ยินเสียงจากคนส่วนใหญ่ของสังคมมากที่สุดนะครับเพื่อจะสกัดกั้นไม่ให้มันเกิดภาวะที่คนในสังคมต้องถึงขั้นลุกขึ้นมาเข่นฆ่ากันหรือว่ามีเหตุการณ์นองเลือดเหมือนที่เกิดขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ ครับ
เอาละครับเวลาสำหรับวันนี้หมดลงแล้วนะครับเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย